ทำเอาทั่วโลกตะลึงถึงความไพเราะ หลังเพลงลอยกระทงของไทย ได้วงออเคสตราระดับโลกมาบรรเลงเพลงในวันลอยกระทงอันสุดไพเราะ ทำสะกดทั้งแผ่นดินว่านี่แหละประเพณีของไทย ไม่มีใครหน้าไหนเคลมได้ โดยก็เรียกได้ว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยนะครับ ที่บทเพลงรำวงไทย อย่างเพลงประจำวันลอยกระทงที่ถือว่าดังไกลไปทั่วโลก เพราะได้รับการบรรเลงดนตรีโดยวงออเคสตราวงใหญ่ระดับโลกของคุณอานเดน ลิว นักไวโอลินและวาทยากรชาวดัตช์ที่มีชื่อเสียงรู้จักกันทั่วโลก ได้มาบรรเลงโดยยกทีมงานมาทั้งหมด เพื่อแสดงสดในประเทศไทยโดยเฉพาะ โดยก็ถือว่ามีความไพเราะเสนาะหูทำสะกดผู้ฟังทั้งฮอลล์ ซึ่งฟังแล้วเย็นสบายใจ รู้สึกถึงความเป็นไทยที่มีรอยยิ้มและมิตรไมตรีที่มีให้แก่กัน โดยบทเพลงลอยกระทงแต่งขึ้นมาโดยครูแก้ว อัจฉริยกุล เจ้าของละครวิทยุคณะแก้วฟ้า ผู้ประพันธ์บทเพลงและนักเขียนนวนิยายชื่อดังของไทย ที่ถูกแต่งขึ้นในปี 2492 นั่นเองครับ และเนื่องจากวันลอยกระทง 2567 ในวันศุกร์ที่ 15 พฤศจิกายนที่ผ่านมาก็ได้จัดงานทั่วประเทศไทย โดยก็มีหลายสถานที่จัดงานเทศกาลลอยกระทงอย่างยิ่งใหญ่ อย่างในสุโขทัยกับงานเล่นไฟ และที่จังหวัดเชียงใหม่ที่มีงานยี่เป็ง มีลอยกระทงและลอยโคมไฟอย่างสวยงาม และกับการบรรเลงเพลงลอยกระทงของวงออเคสตราระดับโลกก็ทำเอาคนทั้งโลกถึงกับตะลึงไปตามๆกันนะครับ ซึ่งเดี๋ยวงานนี้เราก็ลองมาอ่านคอมเมนต์ของชาวต่างชาติกันดูนะครับ ว่าพวกเขาจะคิดอย่างไรกับการบรรเลงเพลงลอยกระทงจากวงระดับโลกในครั้งนี้ โดยเมนต์แรกบอกว่า ผลงานวงออเคสตรานี้แสดงให้เห็นถึงความสงบสุขที่แท้จริงของคนไทยในฐานะประเทศชาติ 2-3 นาทีแรกของเครื่องดนตรีเดี่ยวที่ใช้ดึงความเงียบสงบของไทยออกมา ส่วนที่ 2 เย็บลวดลายของความกลมกลืนที่เป็นเอกลักษณ์ของไทย และส่วนสุดท้ายที่ตีขึ้นผ่านภาษาของดนตรี แบ่งปันความสุขแบบไทยให้กับผู้ฟังทุกคน และการเรียบเรียงใหม่ซึ่งได้รับการคิดมาอย่างดี ในขณะที่ยังคงเป็นต้นฉบับของเพลง ดนตรีสามารถเป็นตัวแทนของวัฒนธรรมประเทศชาติและวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมได้อย่างน่าอัศจรรย์ สามารถฟังเพลงประกอบที่ยอดเยี่ยมนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า คอมเมนต์ต่างชาติต่อมานะครับ คนชาวต่างชาติ ฉันรู้สึกตื่นเต้นและสนุกไปกับการแสดงของคุณ เพราะฉันสามารถถ่ายทอดและเชื่อมโยงสิ่งที่ฉันเติบโตมาได้อย่างเป็นธรรมชาติ น่าเสียดายที่ฉันไม่รู้ว่าคุณแสดงสดที่กรุงเทพ ดังที่คุณและบางท่านทราบ การลอยกระทงหมายถึงการลอยกระทงไทยที่ตกแต่งอย่างประณีตเพื่อบูชาเทพเจ้าแห่งแม่น้ำ ซึ่งจัดขึ้นทุกปี ในเดือนพฤศจิกายน และเพลงลอยกระทงก็กลายเป็นเพลงยอดนิยมเพลงหนึ่ง เอกลักษณ์ของไทย หวังว่าฉันจะได้สัมผัสประสบการณ์การแสดงสดของวงออเคสตราของคุณอีกครั้งหนึ่ง ความคิดเห็นต่อมาบอกเอาไว้ว่า ฉันชื่นชมวัฒนธรรมไทย และผู้คนของพวกเขามาโดยตลอดและได้พบกับผู้คนจำนวนมาก ในภาคเหนือของมาเลเซีย ซึ่งเป็นชายแดนมาเลกับไทย และเราเรียกพวกเขาว่าโอรังสยาม ความรักที่ยิ่งใหญ่ต่อประเทศไทย จากหนึ่งในเพื่อนบ้านที่ใกล้ชิดที่สุดของคุณคือมาเลเซีย คอมเมนต์ต่อมา ฉันเป็นชาวจีนจากปักกิ่ง ฉันอาศัยอยู่ในกรุงเทพมาเกือบ10 ปี เพลงนี้ได้ยินไปทุกที่ ในแต่ละปี ในช่วงวันลอยกระทงของไทย มันเป็นเพลงที่ดี สามารถได้ยินจากเพื่อนบ้านของคุณ มันยังคงเตือนคนไทย และจริงๆ แล้วทุกคนอาศัยอยู่ที่นี่ ยังคงมีความปรารถนาดีต่อความรักและชีวิต จังหวะปกติจะสดใส แต่ก็สามารถสงบได้เช่นกัน ฉันชอบเวอร์ชันนี้มากเช่นกัน หวังว่าเราทุกคนจะได้เผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบากและเพลิดเพลิน ไปกับดินแดนที่น่าตื่นตาตื่นใจอย่างประเทศไทย ความคิดเห็นถัดมา พวกเราทางตอนเหนือของมาเลเซียทำตามประเพณีนี้ เพราะเราเคยถูกปกครองโดยสยามความเชื่อมโยงทางประวัติศาสตร์ ราชวงศ์เคดาของเรามีสายเลือดสยาม และมีคนไทยจำนวนมากในรัฐของเรา คอมเมนต์ต่อมานะครับ มันเป็นเพลงที่ไพเราะมาก ทำให้ฉันนึกถึงแม่น้ำและวิถีชีวิตของผู้คนที่เชื่อมโยงกับมัน คนต่อมาบอกว่า วันนี้เป็นอีกปีหนึ่งของเทศกาลลอยกระทง ฉันไม่มีโอกาสเฉลิมฉลองเทศกาลที่ยอดเยี่ยมนี้ในสหราชอาณาจักร แต่ฉันได้พบกับดนตรีที่น่าทึ่งนี้และตกหลุมรัก ขอบคุณมากที่บรรเลงเพลงนี้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ได้เปิดฟังเพลงบรรเลงนี้หลายรอบแล้ว ฟังเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อ คนเป่าขลุ่ยและคนเล่นไวโอลินเก่งมากๆ เข้าถึงความรู้สึกของความงดงามของเพลงลอยกระทงได้ดี ยิ่งถึงได้เป่าขลุ่ยและเล่นไวโอลินตามความรู้สึกอันล้ำลึกนี้ได้จนเพลงออกมาได้ไพเราะจับใจมากเช่นนี้ คนต่อมานะครับ บอกว่าขอบคุณวงออเคสตราทั้งหมด เพลงที่ไพเราะมากที่ทุกคนได้เล่นให้คนไทยทุกคนในโลกฟัง ไม่ใช่แค่คนไทยในประเทศไทยเท่านั้น ขอบคุณมากที่ได้ยินเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดนี้ที่คุณและวงออเคสตราได้เล่นให้กับคนไทย มันสะเทือนใจมากสำหรับคนไทยที่ได้ยินเวอร์ชั่นที่คุณเล่นจนน้ำตาเต็ม ตัวฉันเอง ฉันได้ฟังเพลงนี้หลายครั้งแล้วเกือบ100 ครั้งแล้ว โดยไม่เบื่อ ขอขอบคุณคุณและวงออเคสตราทั้งหมดนะ คอมเมนต์ถัดมา เขมรมึงสังเกตอะไรบ้างไหมว่าทำไมบนเวทีไม่มีธงไทย เพราะว่าคนทั่วโลกเขารู้จักวัฒนธรรมไทย รู้จักชุดไทยกันดี ไม่จำเป็นต้องบ้าเอาธงมาโชว์อะไรแบบนั้นหรอก แค่เพลง แค่ background ด้านหลัง ก็บ่งบอกถึงความเป็นไทยแล้ว คนทั่วโลกรู้จักไทยดี ตั้งแต่เขมรยังไม่เป็นประเทศเลย และอีกอย่างนะ เพลงนี้แต่งมา 75 ปีแล้ว แก่กว่าประเทศเขมรอีก คนถัดมาได้กล่าวว่า ไม่ว่าจะกี่ปีที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นใคร บรรเลงเพลง ถือเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ประเพณีที่ยั่งยืนเป็นเอกลักษณ์ของไทย ประเทศไทยเป็นประเทศสากลที่มีเสรีภาพทุกคนโดยไม่คำนึงถึงสัญชาติ สีผิว หรือศาสนา มีสิทธิและเสรีภาพในประเทศของเรา ชาวเขมรยังคงคิดถึงวิธีการแกะสลักเพลงลอยกระทงบนกำแพงหิน เพื่อเป็นหลักฐานในเวลานั้น พวกเขาไม่รู้เกี่ยวกับโน้ตดนตรี หากพวกเขาสามารถพิสูจน์บนกำแพงหินได้ก็คงเคลมไปแล้ว เธอรู้ไหม คนไทยมีความคิดที่ว่าถ้าชาวต่างชาติพูดภาษาไทย ร้องเพลงไทย หรือทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับประเพณีไทย คนไทยจะสนับสนุน เพราะถือว่าชาวต่างชาติเคารพคนไทย เขายังช่วยประชาสัมพันธ์เพื่อเผยแพร่วัฒนธรรมไทยที่ดีของคนไทยไปทั่วโลก เขาสามารถทำสิ่งดีๆ เหล่านี้ได้ทุกที่ในโลก คนไทยไม่เคยห้าม คอมเมนต์ต่อมานะครับ มีเพลงนี้ในเวอร์ชั่นยาวหรือไม่ เป็นเพลงที่งดงามอย่างแท้จริง ประเทศที่สวยงามพร้อมผู้คนที่เป็นมิตรที่น่าทึ่งจริงๆ ฉันเป็นชาวเวียดนาม และไม่รู้จริงๆ ว่าทำไมเราถึงถูกสอนให้ร้องเพลงนี้เมื่อเรายังเด็กที่โรงเรียนประถม เม้นต่อมา เป็นบทเพลงที่สวยงามและพระจันทร์เต็มดวงด้วย มันจะดีแค่ไหน ถ้าฉันสามารถที่จะอยู่ที่นั่น ขอส่งความรักจากประเทศอาร์เจนตินาในมหานครบัวโนสไอเรส คอมเมนต์ต่อมา นี่คือเวอร์ชั่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ฉันเคยได้ยินมาก่อน เครื่องดนตรีทั้งหมดที่คุณผลักดันในเพลงนี้สวยงามมาก และฉันชอบมันมาก และนี่ก็คือคอมเมนต์ของชาวโลกนะครับ ที่ชื่นชมความไพเราะของบทเพลงลอยกระทงของไทย ที่ถูกบรรเลงโดยวงระดับโลกที่ทำเขมรถึงกับอ้าปากค้าง ยังไงก็ฝากทุกคนโปรดกดติดตามช่องพวกเราด้วย ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กันด้วย เพื่อติดตามข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับ และเจอกันในคลิปหน้า เล่าไปเรื่อย เดลี่ดราม่า